สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคิมเล่าเรื่องทั่วไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่านะครับสิบอันดับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่น่าไปนะครับผมพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เหมือนเหมือนเราไม่ได้มาเล่าอ่ะเหมือนเรามา จัดอันดับนะครับ ว่าสถานที่ไหนไปน่าเที่ยวบ้างนะครับ ผมไม่ได้น่าเที่ยวในที่นี้นะครับ ไม่ไม่ได้น่าเที่ยวในตอนนี้นะครับผมแต่ว่าจะแนะนำไม่เฉยว่าถ้าหลังโควิดแล้วเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวได้นะครับผมโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะผมก็ไปกันเลยนะครับผมโอเคไปไปรับฟังกันเลยครับไป เริ่มอันดับที่หนึ่งกันเลยนะผมก็คือนะครับก็คือหมู่บ้านสปันนะผมจังหวัดน่านนะครับผมนะครับ ก็น่าน่าไปทีเดียวเลยนะครับผมนะครับเป็นแหล่งโอโซนที่ขึ้นชื่อว่านะครับผมเป็นแหล่งโอโซนที่ของภาคเหนือนะครับ อย่างอำเภอเล็กๆนะผมแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยนะครับ คุณภาพสภาพอากาศนะครับผมและธรรมชาติที่อัดแน่นนะครับอำเภอสปันนะผมจังหวัดน่านนะครับ ผ่อนคลายก็ไปพักผ่อนกันได้นะผมโฮมสเตย์นะครับ ครับนอนรับลมเย็นๆนะครับผมฟังเสียงลำธารแบบไปพลางๆนะครับ แล้วก็ท่ามกลางอากาศที่เงียบสงบนะผมแบบน่าไปเลยทีเดียวนะผมที่นี่นะหลังหมดโควิดนะผมแล้วก็ อืมน่าไปนะครับนี่ ไปนอนในชิลสบายนะครับ กินลมชมวิวนะครับผมโอเค เดี๋ยวไป ต่อไปกันเลยครับผม อันดับต่อไปนะผมก็คือเกาะกูดนะผมจังหวัดตราดนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นที่ที่ผมอยากไปอยู่เหมือนกันนะครับผม หาดทรายขาวนะครับ เนียนละเอียดนะผมน้ำทะเลสีฟ้าใสนะครับ นะผมสวรรค์ของคนรักทะเลนะผม เป็นแห่งดินแดนที่ภาคตะวันออกนะครับ เกาะกูดนะครับผมเกาะท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับ ของจังหวัดตราดนะครับผม ที่จะทำให้ทุกคนนะครับได้ผ่อนคลายไปกับ วิวทิวทัศน์นะครับผมที่สวยงามนะครับ แล้วก็ธรรมชาตินะครับผม และกิจกรรมที่สุดผ่อนคลายนะครับ มาสัมผัสนะครับผม นะก็ที่นี่ก็น่าไปหลังหมดโควิดนะครับ น่าไปแบบ ไปนอนนะครับผมไปเล่นน้ำอย่างงี้นะครับแบบไปสั่งกุ้งเผาไปกินสักตัวสองตัวเงี้ย น่าไปทีเดียวเลยนะครับโอเค ไปอันดับต่อไปกันเลยครับ อันดับต่อไปนะผมก็คือเขื่อนรัชประภานะผมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผม สุราษฎร์ธานีนี่น่าจะอยู่ทางภาคใต้มั้งนะครับน่าน่าจะใช่นะครับผมนะครับ ปล่อยใจปล่อยตัวนะผมอันนี้เป็นคำที่เขาพูดในเว็บนะผมปล่อยใจปล่อยตัวนะผมล่องลอยไปกับเรือหางยาวนะครับ ชมบรรยากาศของวิวทิวทัศน์นะผมสวยๆนะครับ ที่รายล้อมนะผมอยู่รอบอยู่ล้อมตัวนะผมทั้งสายน้ำนะครับ เขาเล็กนะครับ เขาใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศภายในเขื่อนนะครับ ที่เงียบสงบนะครับสุดผ่อนคลายนะครับผมเพลินตาไปกับน้ำนะครับ แบบใสมากเลยน้ำใสนะครับผมแล้วก็ปูปลาเล็กๆนะครับที่แหวกว่ายมาให้ชมอยู่นะครับผมและนอนชิลกับ สักคืนหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าได้ไปนี่แบบผมว่าน่าจะฟินน่าดูเลยที่นี่นะครับมัน จะทำให้โอ้โหสบายอ่ะบอกเลยนะครับ อันนี้ยังไม่เคยไปเลยบอกอย่าว่าสบายแล้วถ้าถ้าได้ไปนี่จะขนาดไหนนะครับผมโอเคครับไปอันดับต่อไปกันเลยอันดับต่อไปนะผมก็คือ เจ็ดคด โป่งก้อนเส้านะครับผมจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับใกล้ๆกรุงเทพเราเลยนะครับผมขับรถไปสัก สองสาม ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วนะครับถ้าตื่นตีห้านะครับถ้าตื่นสักประมาณ เจ็ดโมงเก้าโมงนี่ก็น่าจะสายนะครับผมนะครับ สถานที่ที่คนรักแคมปิ้งนะครับผมสายธรรมชาตินะครับ ต้องมานะครับผมธรรมชาติบำบัดนะครับผมแบบใกล้กรุงนะครับผ่อนคลายไปกับวิวทิวทัศน์นะครับที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสายเขียวนะครับผมสีเขียวไม่สายเขียวนะครับ มองดูต้นไม้นะผมอ่างเก็บน้ำนะครับฟังเสียงลำธารธรรมชาตินะครับผม แบบแบบใกล้ๆเลยอ่ะแล้วก็ผ่อนคลายนะครับผมและมองดูดาวระยิบระยับนะครับผมในค่ำคืนนะครับ ก็นะครับสระบุรีเนี่ยก็มีที่ภูเขาล้อมรอบนะครับผม แล้วเวลามืดนะครับทุกคนเคยไปเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหมครับที่แบบ เวลามืดแล้วเนี่ยก็จะมองดูดาวก็สวยน่าดูเลยนะครับผมนะครับที่ค่ายลูกเสือนะครับผมแถวนั้นนะครับแถวสระบุรีก็ อากาศดีอยู่นะครับอากาศเย็นใช้ได้นะครับผมตอนกลางคืนนะครับแต่ตอนกลางวันนี่ก็น่าจะร้อนดูหน่อยๆนะครับแต่ถ้าหน้าหนาวนี่ก็ ทั้งร้อนไม่ดิทั้งเย็นทั้งเย็นทั้งคืนนะครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับเย็น ทั้งวันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่ออันดับต่อไปกันเลยอันดับต่อไปนะผมก็คือเกาะหลีเป๊ะนะผมจังหวัดสตูลนั่นเองนะครับผมนะครับเกาะนี้ก็น่าไปเลยทีเดียวนะผมเป็น ถ้าคน แบบสายรักทะเลนี่ก็ต้องไปเลยนะครับผมผมว่าถ้าคนรักทะเลจริงๆเนี่ยต้องน่าจะเคยไปมาทั่วโลกแล้วมั้งเนี่ยทะเลนะครับผมนะครับ ครับสวรรค์ของคนรักทะเลนะผมที่สักครั้งเนี่ยจะต้องเดินเหยียบย่ำนะครับบนหาดทรายขาวนะครับเนียนละเอียดนะผมกับสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตนะผมของจังหวัดสตูลนะผมอย่างเกาะหลีเป๊ะนะผม กับเกาะท่องเที่ยวที่เป๊ะปังนะผมทั้งหาดทรายนะครับน้ำทะเลสีฟ้าใสนะผมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะผมภายในเกาะนะครับพร้อมมุมผ่อนคลายที่มาพักผ่อนได้นะผม พักฟื้นร่างกายได้ดีเลยนะครับที่นี่นะครับก็มีจุดชมวิวต่างๆมีจุดถ่ายรูปนะครับผมกับคนรักทะเลนี่ถ้ามาที่นี่ก็น่าจะดีเลยนะครับผมสวยเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปอันดับต่อไปกันเลยอันดับต่อไปนะผมก็คือ บ้านอีต้องนะครับผมไม่ได้อีต้องดิบ้านอีต่องหรือเปล่านะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนี่นะครับกาญจนบุรีนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เต็มไปด้วยหมอกนะครับและสายฝน ที่จะทำให้ได้ผ่อนคลายนะครับ กับบรรยากาศที่ สุดเย็นนะครับผมสบายนะครับวิวทิวทัศน์นะครับของของธรรมชาติ และวิถีการใช้ชีวิตของผู้คนในชุมชนนี้นะครับผมบ้านอีต่องนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม จังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งเลยที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับผมแบบน่าไปเที่ยวนะครับ นะครับหมดโควิดนี้ก็ไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวกันนะครับแบบอยู่บ้านมันก็น่าเบื่อหน่อยใช่ไหมล่ะครับ ก็ ออกไปเที่ยวกันได้นะผมทำมาโควิดแล้วนะตอนนี้ยังไปไม่ได้นะผมไปครับ ไปต่ออันดับต่อไปกันเลย อันดับต่อไปนะผมก็คือ บ้านจาโบนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะผมอันนี้อันดับที่เจ็ดแล้วนะครับนะครับ ออกตามหาธรรมชาตินะผมและผ่อนคลายแบบบ้านๆนะครับ กันที่บ้านจาโบนะผมสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยนะผมวิวทิวทัศน์นะครับ ที่สวยงามนะครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งหนึ่งเลยนะครับ ผมกับค่าใช้จ่ายหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ หลักร้อยนะครับผมนะครับ แต่กลับไปชมวิวหลักล้านนะผมแบบ กลับกันเลยนะผมค่าใช้จ่ายนั้นแค่หลักร้อยนะผมแต่แบบวิวนั้นแบบได้หลักล้านแบบจ่ายล้านหนึ่งเลยนะผมนะผ่อนคลายไปกับสายลมหนาวนะผมทะเลหมอกยามเช้านะครับ และรอยยิ้มที่อบอุ่นของคนที่นี่นะผมนะครับ ก็เป็นที่ที่หนึ่งนะครับผมที่สวยมากเลยนะครับผมนะครับ นะครับ มีหมอกมีอะไรอากาศเย็นนะครับ เพราะว่าภาคเหนือนี่ก็ หนาวอยู่แล้วนะผมอากาศหนาวอยู่แล้วนะครับ ก็น่าน่าน่าลองไปนะครับหน้าหนาวเนี่ยจะได้สุดหนาวสุดใจอยู่แล้วผมโอเคครับ เดี๋ยวไปอันดับต่อไปกันเลยนะครับผมจังหวัดต่อไปนะครับก็คือ ภูลังกานะครับ จังหวัดพะเยานะครับ ผมภูลังกาจังหวัดพะเยานะครับ ผมนะครับ เมืองสวรรค์ของภูเขานะผมแห่งจังหวัดพะเยานะครับ ผ่อนคลายได้นะครับ ไปกับบรรยากาศที่เงียบสงบนะผมวิวทิวทัศน์ของธรรมชาตินะครับ ที่สวยงามนะผมและอุดมสมบูรณ์นะผมสายหมอกยามเช้าที่ไหลผ่านนะครับไหลผ่านหุบเขาไปนะครับผม โอบกอดบรรดาหุบเขาน้อยใหญ่นะครับ จนเกิดเป็นภาพที่สวยงามจับใจนะครับผมนะครับ ครับอากาศดีแล้วก็ถ่ายภาพออกมานี่ก็ได้ภาพที่สวยงามนะผมวิวที่ดีนะครับ หมอกนี่ก็แบบ ลอยผ่านภูเขาไปนะครับ เหมือนกับว่าหมอกนี่กำลังกอดภูเขาอยู่นะครับผม ก็เป็นที่ที่แบบน่าไปนะผมเป็นที่ที่สวยมากแห่งหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผม อันดับต่อไปนะผมก็คือดอยผาหมีนะครับ จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะผมมาอันดับถึงที่เก้าแล้วนะครับผมนะครับ ก็ให้ธรรมชาตินะผมโอบกอดร่างกายของเรานะครับ ให้ความเงียบนั้นสงบนะครับ มาช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าของเรานะผมจากการทำงานมานะครับ และให้วิวทัศน์นั้นมาปลุกความสดชื่นนะครับ ในตัวกับบรรยากาศที่สวยงามนะผมสายหมอกสายลมนะครับผมลมหนาวนะครับ พร้อมกับมุมผ่อนคลายที่น่าทำให้นะครับผมทำตัวชิลนะผมน่าทำให้ตัวชิลนะครับ ที่ดอยผาหมีนะผมสถานที่สุดฮิตของจังหวัดเชียงรายแห่งหนึ่งนะครับผมนะครับ ครับใครที่แบบอยู่เมืองกรุงแล้วใช่ไหมครับที่เบื่อนะครับผมก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะผมดอยผาหมีจังหวัดเชียงรายนะครับในหมดช่วงโควิดนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับสุดท้ายกันเลยครับคืออันดับที่สิบนะครับผมโอเคไปไปกันเลยอันดับสุดท้ายและท้ายที่สุดของวันนี้นะผมก็คือเกาะพะยามจังหวัดระนองนั่นเองนะครับผมนะครับผมมาเรามาตบมือหน่อยครับถึงถึงอันดับสุดท้ายแล้วครับ ครับผมถึงอันดับสุดท้ายแล้วครับนะครับครับ ปิดท้ายด้วยเกาะที่ท่องเที่ยวนะครับชื่อดังของจังหวัดระนองนะครับผมกันที่เกาะพะยามนะครับผมครับพาร่างกายใช้ชีวิตสสไลด์นะครับ slow life ไม่ได้สไลด์นะครับ slow life นะครับผมเดินเล่นบนหาดทรายสีขาวนะครับสัมผัสน้ำทะเลใสนะครับผมผ่อนคลายกับวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติที่นี่นะครับผมนะครับเนี่ยดูจากภาพนะผมครับทะเลก็สีฟ้าใสนะครับผมแบบน่าไปเลยทีเดียวนะครับผมเห็นไหมแบ่งเป็นเฉดสีด้วยนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวเรานะบนโลกเรานี่แบบมีท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับที่เรายังไม่ได้เอามาจัดอันดับนะผมซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆเลยนะผมถ้าได้ไปสักครั้งในชีวิตนี่ก็ดีเลยนะครับผมนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขออะไรล่ะเอาใหม่เอาใหม่นะขอใหม่เอาใหม่นะปึ๊บครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมผมจะได้เอาความรู้นะครับหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ไทยนะครับหรือว่าที่ต่างประเทศก็ดีนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวความรู้ต่างๆนะผมจะมาเล่าให้แก่พี่น้องทุกท่านได้ฟังนะครับผมปู่ย่าปู่ย่าตายายไม่ว่าจะเป็นใครดูนะผมก็จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะผมซึ่งวันนี้นะผมผมก็ลงในสองคลิปเลยนะครับกับคิมสปอยโขนแล้วก็คิมเล่าเรื่องทั่วไปนะผมก็ซึ่งเมื่อวานนะผมก็เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างนะผมที่จะลงนะครับและที่จะตัดต่อนะครับก็เลยคิมสปอยโขนนั้นเพิ่งจะได้มาตัดต่อและลงไปเมื่อตะกี้นี้นะผมแล้วก็รีบมาอัดคิมเล่าเรื่องทั่วไปเลยนะผมนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนี่แรปๆเลยนะครับโอเคครับนั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสิบสองนาทีแล้วบ๊ายบายครับ